เอาเลยครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วช่วงซูเปอร์เกมนั่นเอง
ใช่ค่ะเอาวันนี้อยู่กับ ที ซี Link นะคะ แล้วก็ ที ซี Bam เหมือนเดิมเลยในการ Sawasdee Thailand เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอเราอีก
ใช่ครับ เจอกันอีกนะฮะ
นะคะเอาตอนนี้เราอยู่ในช่วงซูเปอร์เกมนั่นเองทุกวันเราก็จะมีเกมอย่างนี้เลยนะในช่วงท้ายๆ เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าให้โทรมาเมื่อไหร่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม เลย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ดีกว่าของรางวัลอันนี้ก็คือคอลลาเจนจากเซวินนั่นเองรับไปเลยนะบำรุงผิวพรรณเอาไปเลยสามแพ็คเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีผู้โชคดีโทรเข้ามาแล้วนะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะโชคดีจริงๆหรือเปล่าต้องดูรายการของเรานะครับ
ใช่แล้ว โอเคสวัสดีค่ะคุณดุยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณดุยครับโทรจากแถวไหนเอ่ย
จากอ่านครราชสีมาครับ
นครราชสีมาโทรจากโคราชเลยนะฮะ
ครับ
ดูรายการเรานานหรือยังคะ
อ่า
อ่าดูตั้งอ่าดูทุกวันครับ
อ๋อดูทุกวันเลยนะ
ดูทุกวันเลย
โอเค
แล้วว่าหมายถึงวันเนี้ยเพราะว่าถ้าดูวันอื่นเนี่ยอาจจะช่วยคุณดุยในการตอบคำถามไม่ได้นะวันนี้ได้ดูตั้งแต่ต้นชั่วโมงหรือเปล่าฮะ
อ๋อ ดูดูตั้งแต่ต้นชั่วโมงครับ
โอเค
โอเค
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ
ดีครับ
โอเค ตอบได้แน่นอน มีคำถามคำถามหนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค ถ้าสมมตินะคนกรุงเทพอยากจะไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนดี
อ่าที่ใกล้บ้านผมที่สุดก็มีปราสาทหินพิมายครับ
อ๋อ
ปราสาทหินพิม
ที่ในตัวจังหวัดก็อนุสาวรีย์ครับถ้าเป็นธรรมชาติก็เขาใหญ่ครับ
นี่นักท่องเที่ยวตัวจริงเลย
นี่เขาใหญ่ อนุสาวรีย์อะไรคะ
อนุสาวรีย์คุณย่าโมครับ
อาคุณย่าโมวันนี้ต้องไปกราบไหว้สักการะเขามีความเชื่อกันด้วยนี่ว่าถ้าไปไหว้แล้วจะได้กลับไปอีกใช่ไหมคะ
คุณย่าโม อ่า
อ่าต้องอ่า เดินลอดประตูชุมพลที่อยู่ด้านหลังย่าโม ถึงได้กลับไปอีก
นี่ได้ครับงั้นเดี๋ยวถ้าเราไปโคราชเนี่ยเดี๋ยวจะโทรหาคุณดุยเลยนะ
อ๋อ โอเคเอาอย่าลืมทิ้งเบอร์ไว้
<laughs>
ตอนนี้มาเล่นเกมกันดีกว่า
อ๋อ ไอ้ไอ้ที่ที่ที่เดินที่เดินลอดหลังประตูนะหมายว่าเอ่อถ้าถ้าเดินลอดหลังประตูถ้าเป็นผู้ชายจะได้เอ่อมีแฟนอยู่โคราชถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้มีเอ่อมีสามีอยู่โคราชครับ
นี่โอ้โหโอ้โห
นี่ เฮ้ยบอกเคล็ดลับด้วยอ่ะดีจังเลยอ่ะเอาโอเคมามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะคุณดุยค่ะคำถามของวันนี้นะถ้าดูเนี่ยอยู่กับหลิงกับแบมเนี่ยตอบได้แน่นอนคำถามก็คือ
เคล็ดลับเคล็ดลับได้ครับ
ข้อใดเป็นพระธาตุที่อยู่ภาคอีสานตอบได้แน่เลยหนึ่งพระธาตุแช่แห้งหรือข้อสองคะพระธาตุขามแก่นค่ะ
ข้อสองพระธาตุขามแก่นครับ
ถือว่าโชคดีจริงๆเพราะ
อยู่ว่า ครับ
ค่ะ เอาหนึ่งหรือสอง
สองครับพระธาตุขามแก่นครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจไหมฮะ โอ้โหต้องให้เขาจริงๆนะฮะคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อสองถูกต้องนะคร
เยั
บ
้ เคยไปมาหรือยังอะคะ อ่าโอเคไปแล้วเอาก็ไปแล้วจริงๆโอเค
<laughs> ไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เป็นไรฮะก็เป็นผู้โชคดีในวันนี้นะฮะรับคอลลาเจนไปในช่วงของซูเปอร์เกมนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เล่นเกมนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยแค่คุณดูเราอยู่นะคะสามารถโทรมาเล่นเกมอย่างนี้ร่วมสนุก
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้นอีกทั้งสองคนภายในเวลาแบบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย่นะได้เลยในช่วง
ใช ถูกต้องครับอ่ะ
Super Game
วันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะต้องขอบคุณด้วยครับเสื้อผ้าสวยๆนะฮะจาก Dapper และ Forever ยี่สิบเอ็ด ครับ
So last but not least, life is like riding a bicycle. So in order to keep the balance, you need to keep moving.
อือหือเป็นโค้ชที่ดีเยี่ยมอีกแล้วนะฮะจากพี่หลิงครับก็ชีวิตนะฮะเป็นเหมือนกับการขี่จักรยานครับถ้าคุณอยากมี
ค่ะ
balance ในชีวิตเนี่ยคุณต้องเดินต่อไป
ว้าวมันขี่จักรยานนะเนาะเพื่อรักษาสมดุลเนี่ย
อืม ใช่
คุณก็ต้องทำต่อไปอย่าหยุดอย่าท้อแท้ เพราะเรายังมีวันข้างหน้าอยู่
ใช่ครับ แน่นอนครับชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอครับผม
โอเค ว้าว วันนี้หมดเวลาแล้วเนาะ
อ่ะ ใช่ครับผมก็
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ใช่แล้วค่ะหนึ่งทุ่มตรงแล้วนะ
วันพรุ่งนี้
แล้วหลิงและแบมจะ stand by อยู่อย่างนี้เลยค่ะ
ครับในรายการ Sawasdee Thailand นะฮะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ